ลูก คนไหน <laughs> หัวเราะทำไมอ่ะ หัวเราะเหรอ เห็นรูปพี่ป๊อป โอ้น้องพี่ป๊อปหัวเราะ น้องวี น้องวีชอบใครลูกนี่นี่ใคร ชี้ดิใครลูก ใครมา ป๊อปเรียกป๊อปสิ ป๊อปป๊อปนี่นี่น้องบีนี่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 ใครลูก สาวที่ไหนเนี่ย ใครลูก ใช่ป๊อปไหมจูอาดิ เอาน้องสาว น้องสาวหัวเราะทำไมเห็นรูปพี่ป๊อปแล้วหัวเราะเลย <laughs> แม่จะเก็บแล้วนะ น้องบียังไม่เป็นไรเลยนะดู ใครลูก ใครน้องบีใคร <laughs> น้องบี ชิบ ใครน้องบี